เผยความจุแบตเตอรี่และความเร็วในการชาร์จ OPPO Find X8 Series สูงสุด หกพัน มิลลิแอมป์ มีข่าวลือว่า OPPO Find X8 Series จะใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบใหม่ Glaser Battery ที่สามารถเพิ่มความจุได้มากขึ้น แต่ยังมีขนาดที่บางเท่าเดิม ล่าสุดก็ได้มีความจุแบตเตอรี่ของทั้ง สาม รุ่นใหม่นี้เผยออกมาแล้วครับ โดย tipster อย่าง Panda Isbo ก็ได้เผยข้อมูลแบตเตอรี่และระบบชาร์จของ OPPO Find X8 Series ไว้ตามนี้ครับ OPPO Find X8 ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ OPPO Find X8 Pro ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ และชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ OPPO Find X8 Ultra ให้แบตเตอรี่มาที่ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว หนึ่งร้อย วัตต์ และชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ ซึ่งข้อมูลแบตเตอรี่ที่ว่านี้จะตรงกับข้อมูลของ ที ซี ที่ให้การรับรอง Find X8 และ Find X8 Pro ก่อนหน้านี้ด้วยครับ ส่วนสเปคอื่นของ OPPO Find X8 และ OPPO Find X8 Pro จะใช้ชิป Dimensity เก้าพันสี่ร้อย ให้กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล สาม ตัว รองรับมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี หกสิบเก้า ส่วนกำหนดการเปิดตัว ตอนนี้ยังไม่มีประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ แต่คาดว่าจะเป็นช่วงปลายเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ